สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ามิตรจะมาทำเขาะกล่ำปลีนะคะ ทุกอย่างเตรียมไว้แล้วค่ะกะหล่ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเลยนะคะ ต่อไปเราจะตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปให้เยอะหน่อยนะคะ เราก็จะทอดเต้าหู้ค่ะ น้ำมันร้อนเราก็เอาเต้าหู้ลงไปทอด ทอดเต้าหู้ให้เหลืองเลยค่ะ พอเต้าหู้เหลืองเราก็ตักขึ้นพักไว้นะคะ ต่อไปเลยเราก็จะเอากะหล่ำปลีลงไปจี้กับไฟนะคะ ให้มีกลิ่นหอมค่ะพอได้ที่แล้วเราก็เอาขึ้นพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราทำต่อไปเลย ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน เอาเห็ดหอมกระเทียมรากผักชีลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมๆนะคะ เราก็จะใส่สามชั้น กระดูกหมูค่ะ ผัดให้สุกค่ะเราก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายซีอิ๊วดำผงรสดีนะคะ ใส่ลงไปเราผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ เราค่อยเติมน้ำ เติมให้ท่วมท่วมหมูเลยนะคะปล่อยให้เดือดค่ะ พอเดือดเราก็จะช้อนฟองออกค่ะ น้ำแกงของเราก็จะใสนะคะ น่าทานค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเอาเต้าหู้ที่เราทอดนะคะ ใส่ลงไปเคี่ยวก่อน ต้มไปก่อนนะคะต้มไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ แต่งสีค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเอาครบ สามสิบ นาที เราก็จะเอากระหล่ำใส่ลงไปค่ะ ที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปต้มต่อไปให้ทุกอย่างนิ่มเลยนะคะทุกอย่างนิ่มแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ป้ามิตรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ